กระทรวงพาณิชย์เตรียมที่จะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยจัดมหกรรมเอาสินค้าและบริการมาลดราคาสูงสุดถึง 86% หวังจะลดค่าครองชีพให้กับคนไทยครับ กระทรวงพาณิชย์ร่วมมือกับภาคเอกชนและผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นผู้ผลิตผู้จำหน่ายสินค้าห้างค้าปลีกค้าส่งสมาคมโรงแรมธนาคารและปั๊มน้ำมันเอาสินค้าและบริการมาลดราคารวมกว่า 26,000 รายการใน 3 หมวดใหญ่นะครับได้แก่กลุ่มสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันกลุ่มบริการเช่นบริการทางการแพทย์ที่พักร้านอาหารอินเทอร์เน็ตและประกันภัย รวมถึงกลุ่มแพลตฟอร์มและโลจิสติกเช่นแพลตฟอร์มร้านอาหารและแพลตฟอร์มสินค้า โดยลดราคาสูงสุด 86% เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มกราคมปีหน้ามั่นใจจะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนทั้งประเทศได้เป็นจำนวนมากและยังเป็นการช่วยเพิ่มยอดขายให้กับภาคเอกชน คาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนกว่า 7,000 ล้านบาทนะครับ ด้านนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเผยว่าปีหน้าธนาคารเตรียมจะจัดทำโครงการสินเชื่อที่ดินและขายฝากตอนนี้เนี่ยกำลังศึกษาอยู่เบื้องต้นจะจัดตั้งบริษัทลูกโดยธนาคารออมสินจะถือหุ้นใหญ่และหากได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการจะสามารถเปิดให้บริการได้ช่วงกลางปีหน้า คาดว่าจะช่วยลดดอกเบี้ยขายฝากลงมาอยู่ที่ประมาณ 8.9-9.9% ต่อปีจากดอกเบี้ยตลาดขณะนี้ที่สูงถึง 20-40% นะครับ พร้อมกันนี้ยังได้พัฒนาเป็น Digital Lending ครับให้สามารถพิจารณาอนุมัติสินเชื่อบนสมาร์ทโฟนด้วยแอปพลิเคชัน MyMo โดยจะสมบูรณ์ขึ้นด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลที่เรียกว่า Alternative Data Analytics หลังจากปีที่ผ่านมานะครับสามารถปล่อยสินเชื่อรายย่อยผ่าน MyMo ได้มากกว่า 1,500,000 ราย วงเงินสินเชื่อรวมกว่า 24,000 ล้านบาท นอกจากนี้จะออกผลิตภัณฑ์เงินฝากออมสินเพื่อการเกษียณรวมถึงการสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อช่วยสร้างทักษะอาชีพ สนับสนุนเงินทุนและช่องทางการสร้างรายได้ช่วยเหลือคนตกงานจากวิกฤตโควิด -19 ด้วย